เปิดเหตุผลทำไมตัวละครลูฟี่ใน One Piece ถึงต้องเป็น InakiGodoy เท่านั้น สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็คือบทนักแสดงนำอย่างลูฟี่นี่แหละครับผมเพราะว่าผู้กำกับอย่างเอมมาซัลลิแวนเนี่ยนะครับผมถึงกับออกมาการันตีเองครับด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะต้องดีและถูกใจอาจารย์โอดะเออิจิโร่ผู้เขียนต้นฉบับมังงะด้วยนั่นเองครับโดยสิ่งนี้นะครับมันอยู่ภายใต้แนวคิดที่ว่าตัวละครลูฟี่เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่แบกรับเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้และจะต้องเป็นคนที่มั่นใจและเป็นนักขับเคลื่อนความคิดเชิงบวกและเชื่อมั่นในความฝันครับและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเนี่ยอยากเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นซึ่งเอมม่าเนี่ยนะครับได้บอกเองว่าแว็บแรกที่เขาเห็นอินากิเนี่ยเด็กหนุ่มเม็กซิกันวัยสิบแปดปีเข้ามาออดิชั่นตัวละครนี้เนี่ยเขาก็รู้เลยครับว่านี่แหละนะครับผมคือคนที่จะมารับบทนำเป็นลูฟี่ในแฟรนไชส์นี้อย่างแน่นอนเพราะเหตุผลที่ว่าบุคลิกในตอนออดิชั่นของเขาเนี่ยมันสร้างเสียงหัวเราะเฮฮาในกองครับผมและเขานะครับก็ยังมีความกล้าที่จะทำอะไรที่มันดูบ้าๆบอๆและที่สำคัญนะครับการด้นสดนอกบทเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็ทำได้ดีมากๆอีกด้วยครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมสำหรับบุคลิกแล้วเนี่ยอินากินะครับมีแก้มที่มีเสน่ห์และน่าดึงดูดเอามากๆและพอจับนำมาเทียบกับองค์ประกอบทุกอย่างกับลูฟี่เนี่ยนะครับก็ปั้งครับใช่เลยนี่แหละครับคือลูฟี่ที่ควรจะเป็นแล้วก็ยังมีเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ว่าทำไมอินากิถึงเป็นคนที่ใช่ส่วนหนึ่งนั่นก็คือทัศนคติและการถ่ายทอดครับโดยเขาเล่าว่าอินากิเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกและการถ่ายทอดมันออกมาเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติโดยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกหงุดหงิดเลยครับเขานะครับเพียงแค่ส่งความอบอุ่นและความปรารถนาดีออกมาอย่างเต็มที่แค่นั้นเองครับผมและในท้ายที่สุดครับอินากิก็ได้บทนี้ไปและแถมยังได้รับคำชมจากอาจารย์โอดะอีกด้วยครับผมว่าเขาคนนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นลูฟี่อย่างแท้จริงครับผมเอาละครับทุกคนครับคิดเห็นยังไงกับ InakiGodoy สำหรับการรับบทนำลูฟี่เหมาะหรือไม่เหมาะชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง